นี่หนึ่งคันครับนี่ ครับตรงนู้นอีกคันก็ตรงมี
มาจากไหน
สว่างสว่าง
สว่างแดนดิน
สว่าง
<coughs> นี่ลุงพลก็ยิ้มทักทายนะครับผม
ทูบมีครับ
มีที่ อยู่ว่า
เอาไปไว้ใส่
เป็นเด้มันหลังลูก ไอ้แม่ย่าเนี่ย ในถุงหิวนะ มาอยู่ดอก เนี่ยกับไฟอยู่ใกล้ถาดใต้ถาดดอกไม้นะจุดได้เทได้เพื่อนเนี่ย ได้ตะเกียบ
ได้แลนเปล นี่อยู่น้อยเดียวนะ เดี๋ยวโจ้เอาทูบมาให้หน่อย เดี๋ยวละ เดี๋ยวละเอาทูบมาแน่
ทูบพ่อมาแน่ มันบ่พอ
ไอ้วันนี้มีในถุงน้อยเดียว
มันน้อยเดียว
เนี่ยมาเยอะมากนะครับตอนนี้3คันรถนะครับ
ตะเกียงมันมีอยู่ใกล้อยู่บน ใส่ไม่ถึงคุณมันหน่อยมันทำให้ไปดู นะครับ โอ้นะครับเนาะ นี่ครับนะ FC ก็มาเยี่ยมชม นะครับเนาะยังมา ให้กำลังใจมาเยี่ยมชมนะครับ ขออนุญาตทุกท่านด้วยครับเด้อ
นะมาจากไหนครับ อ๋อบ้านม่วง บ้านม่วงแล้วก็สว่างนะครับ สว่างแดนดิน
บ้านม่วง
ใกล้ๆเนาะบ้านม่วง9 กิโลนะ
9 ดอกด้วยเนาะ
9 ดอก9 ดอก
9 ดอก
ก็มาไหว้นะครับ เป็นแรงศรัทธาของ องค์ปู่ปาริจิต ปู่ยศสวนนะครับ
เป็นไร
ยังคือห้ากันเถอะนะ
เกิดอะไรขึ้นด้านนี้ครับ
จำไม่ได้
จริงไม่จริงอ่ะจริงไม่จริงบ้าง
จริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริงบ้างอ่ะช่องเนี้ย ฮะ จ้า
ภาพ
สัญญาณ
โอ้โหจำได้หมดเลย
<laughs> หนูนะครับไอ้โจก็เอาทูบไปให้เนาะ
ไปเห็นแล้วนี่จะไปไว้ใต้ฐานปู พอเห็นแล้ว
วิดีโอคอลมารู้จักทุก
ไอ้พวกนี้เจ้าไปใส่มาของยานี่ ลุงย่องเฮาแม่ ลุงย่องเฮา
โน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 เอ้ยดับไป
ใครมีไฟ
คนมีไฟคนมีไฟ
ไฟ นุคนมีไฟนะครับ
บ่าวนุบ่าวนุ
คนมีไฟ
นอกนั้นไม่มีไฟกันเลยใช่ไหม
งานนี้เราต้องพกไฟแช็กคนละอันนะพี่อนุวัฒน์
ใช่ดีดีมากดีมาก
ต้องดึงไส้มันขึ้นหน่อยนุต้องดึงไส้มันขึ้นหน่อย
นุดึงไส้
ไส้มันไหม้ ดึงไส้เทียนขึ้นหน่อยนึงไส้เชือก ก็เป็น FC บ้านม่วงครับ FC สว่างแดนดิน เยี่ยม
แล้วทีนี้ ผมเห็นเสื้อ ใส่คำว่าคำชะโนดเหมือนกัน โอ้โห แสดงว่าเขาเที่ยวมาเที่ยวจากคำชะโนดแล้วเขาก็เลยมาตรงนี้ จะเป็นประมาณนั้น
ไม่ไกล ไม่ไกล
ในอนาคตผมอยากให้ทำแบบทางด่วนมาตรงนี้เลย
ทางด่วนเลยเหรอ
เห็นมอเตอร์เวย์ขึ้นเนาะ
เยอะมาก
ให้มาปุ๊บอ้อมวนลง
ออกมาจากคำชะโนดคือขึ้นทางด่วนลงทุ่งนาลุงเลย
มาโค้งมาทำเป็นวงโค้งลง
เป็นไปได้
ก็ได้ครับผมมันเปียก
ได้ครับพอดีพื้นเปียก
มันเปียกครับได้อะ
ได้ เพราะจริงๆตำแหน่งป้ายเราต้องอยู่ด้านหลังโต๊ะบูชา ต้องบูชาโต๊ะไว้ข้างใน แต่ถ้ามองไม่เห็นป้ายบูชา สีมาเยอะมาก ช่วงเย็นนะครับ
โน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 
ไปให้ร้านหน่อยนะไม่ติดหนึ่งหลอดหนึ่ง มีน้องอีกหนึ่งคนพูดไม่ติดนะครับ
ดับก่อน เป็นยังไง
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ คนมาเยอะมากนะครับ เป็นสายยานบารมีของ องค์ปู่พญานาคนะครับ ปู่ปาริจิตสายพญานาคเนาะ
วันนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดนะทุกคน วันหยุดยาว
วันหยุดยาวนะคะ
มา FC ก็มากราบขอพรไปจนถึงวันอาทิตย์นี่แหละมั้ง
โอ้ sorry นี่ลุงพันธุ์ก็เติมไฟอยู่นะครับ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็มี FC นะครับเดินทางมาจากต่างประเทศนะฮะ ขอพรอยู่ที่
เราก็เปิดเวลาให้ FC นิดนึง เราก็มาอยู่ในจุดนี้
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ คึกคักนะครับคึกคักหลังฝนตก 3คันรถนะครับมาล่าสุด คนละเที่ยวคนละรอบไม่รู้จักกันเลยนะ คือบังเอิญมาพร้อมกันนะครับผม คนละคณะคนละคณะ ก็ใครเห็นก็อยากแวะนะครับ ใครเห็นก็อยากแวะ เพราะว่าขี่ผ่านมาก็เห็นองค์ปู่ปาริจิตรนะครับ ที่ตั้งอยู่ สูงสง่านะครับผม